หรอวะ ไม่ได้สังเกตอะ
มึงไปดูใน scoreboard มันอะ
นี่ Operation Hydra Access Pass Authorize ซื้อมั่ง ลากอดตังกู เดี๋ยวกู Activate Operation Pass ก่อนนะฮะ
โอเค
โอเค boys Open Journal กูไม่อยาก display item เนี่ย หรือกูควรจะ display ดีวะ ให้กูกดหมดนะวะสัตว์
อย่าพึ่งดีกว่าไอ้สัตว์ยังสีมันจะเป็นบอลอยู่แม่งบอลแล้วแม่งทุเรศว่ะไอ้เหี้ยมึงดูดิ ใครแม่งจะแฟนตาซี
ถึง มึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะไอสัตว์แต่ Operation ทุกอันที่กูมีแม่งบอลหมดเลย โอ้น้ำตาจะไหลแล้ว
แต่ Wi-Fi บอลมันเหมือนมีทองทองแดงไงไอ้เหี้ยนี่แม่งน้ำตาลเลยไงมึงดูดิ
Open Journal
ไอ้อาม่าส่งมาว่าให้ดึงมาหน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวกูค่อยดึง
เย็ด
Operation ID กะเชดโคตรเท่เลยสัส
กูบอกแล้วไอ้สัตว์แม่งเท่เหี้ย ครับครับลงเฟซ
F12 สิรอเชี่ยอะไรล่ะ
F12 กูเป็นทหารแล้วครับ
เชี่ย โคตรคูล คือเหมือนบัตรประจำตัวประชาชนกูอะแต่เป็นรูปตัวละครแอนิเมะ What the fuck
พาสปอร์ต เหมือนพาสปอร์ตไอ้เหี้ยเหมือนตั๋วเครื่องบินน่ะกูนึกออกแล้วแต่มีบาร์โค้ดแนวนอนอย่างเงี้ย
Come for the tourist stay from the Quinch
เปิดล็อบบี้ก็ได้
เชี่ย เล่นอะไรก่อน
แล้วถ้าเกิดกูเข้าไปมันจะนับด้วยปะวะ
เล่น Guardian กันก่อนไหมที่เราเคยเล่นกัน
โอเค
All right, first stop,
เชี่ยกูต้องนั่งฟังมันบ่นอีกรอ
Austria.
แป๊บนึง
Felix will probably tell you there's no time for sightseeing.
มึงกด Escape ที่เมื่อกี้ไปก่อน
That's why you're going to use a P90 and throw as much copper downfield as you can. The sooner you can kill the bad guys, the sooner you can get a key to Hotel Post.
Play Mission โอ้โหโคตรคูล
ไม่ได้ไหมบอย
มึงรับนี่ยังรับ Operation ยังเดี๋ยวมันไม่ผ่านนะเหมือนสมัยก่อนอ่ะ
รับไงวะ
มึงเปิดแคมเปญ map แล้วมึงก็กด Play Mission อ่ะอันแรกเลย
มันเป็นแบบ นั่น อ่ะฟังบน
รอมันบ่นสักแป๊บนึง
โอเค
พร้อมยัง
อ่ะฮะ
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเขาให้ทำอะไร score win อ๋อ15 kill ด้วย P90 โอ้ยเจอกูไอสัตว์สบาย
ไหนตี
โอ้ my god
มันยากนะว่าเล็ก
กูก็ไม่รู้มันอาจจะยากก็ได้ไอสัตว์
เห็นนะยัง เห็นไอ้ทวิตของไอโมยังที่แม่งบอทวิ่งมันแถบใครสักคนนึง
โอ้ที่ไอไทยCS:GOแชร์นะ
เออ
ของส้นตีนที่หาย
ออสเตรีย
ออสเตรีย Guardian มันคือชื่อประเทศนะจริงๆแล้ว
นะคอมเมดี้แบบ เออ แมปไปลีดิ
จะเห็น background map ทำดีมากเลยดูสวยมากเลย สังเกตว่า Operation Map ทุกอันจะสวยเว้ย
จะสวยแล้วพอหมดแม่งก็เอาออก
เราแม่งก็แหลก ว่าแหลกมากเว้ยแต่ว่าตอนนี้คือคอมเรามันพอได้นะแต่สมัยก่อนไม่ได้
ดีๆแม่งก็ออก มันให้ไฟเซเว่นมาก่อนเลยว่ะอ๋อต้องเอาไฟเซเว่นก่อนให้ตามด้วยพีไนตี้นะ
ไอสัตว์มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายแบบโผล่มาได้ P90 เลยหรอก
เนี่ยมึงเห็นว่ากูมีกรอบทองอ่ะเล็กมึงไม่มี
กูมีนะกูมี
ในจอ
คือเฉพาะเราเองจะเห็นเว้ย
อ๋ออัปเดต ใหม่เหรอ
Valeria is still missing, and in her absence, since the Phoenix.
เห็นนก
เสียงมาจากบ้านลูก
เฮ้ยกูเห็นบ้านไอ้สัส บอกมันโคตรโยโร่อะ
สวย
ไนตี้อยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์อ๋อไม่ได้ซื้อเองไอ้สัตว์เอ้ย
ก็ต้องรอมีเงินก่อนอ่ะ
นี่ไงมีละ
เออเนี่ย
มา
ของจริงนะสัส เสียงโคตรน่ากลัวเลยสัส
อุ้ยฝั่งขวาไม่บอยฝั่งขวา
มีตัวข้างหลังหินเลย
กู reload P90 ดีกว่าเก็บแต้มเอา คะแนนเราเก็บได้
มึงพีกูหน่อยไอสัตว์กูพีมึงไม่ได้
ไอ้ห่า
เออ
เฮ้ยฟันกันเองได้ปะวะ
ไอสัตว์ถ้ามันได้พวกเราก็คงรัดแบบถึงทีเบตแล้วไอสัตว์
เฮ้ยอเล็ก โอ้โหกูเจอทางสัจธรรมไอ้สัตว์
ทางสัจธรรม what the fuck ไอเชี่ยมันมีปืนแล้วมันมีปืนแล้ว
อุ้ย
มันเอา P90 สวดว่ะ ไอ้เหี้ยมันมีปืนแล้วอ่ะ
ไม่น่าดัก
Should check out the
กูนับใหม่ด้วยอเล็กกูว่าอะไรอยู่นั่นแหละ กูอยู่ในถังขยะ
เสียงจากด้านซ้ายมั้งหรือเสียงมึงวะเฮ้ยไม่เสียงมันไอ้สัตว์ เออไอ้เชี่ย shotgun ใจเย็นโอ้ my god
ไอเอ็มคุงไอสัตว์กูว่ามันอยู่ไกลๆแล้วล่ะ
เออ
This is a populated area. Keep those civilians safe.
อีบอทเมื่อกี้ -93 -94 -97 ทางสัจธรรม
ไอ้ซ้ายทางบ้านนี่หว่าสัตว์ ทำดี
ทำดีไปแล้ว
รอบแรกมันไม่มีอะไรสัตว์
รอบสองรอบสามอ่ะไม่มีอะไรรอบสี่เนี่ยมันออก
แต่มันจะมาแล้ว
FM มาแต่ ขวาเล็ก
ขวาเหรอวะ
มันอุตส่าห์มาหากู ไอ้เหี้ยทำไมเลือดขึ้นมาแค่50เองวะมันบวกทีละ50หรอตายห่า
ใช่มันบวกทีละ50มันบวกทีละ50
ตายห่าแล้วอเล็กรอบนี้มึงต้องจัดการ
เสือกเป็นรอบที่ยากสุดด้วยไงไอสัตว์ฮัลโหล
คือเดทอีกรออะไรอเล็กทางจะทำ
อีกแล้วเหรอ เออมันต้องโฮอย่างนี้สัตว์
กูแคร์บิช มา
ทีฟ้า ฮะ
เฮ้ย
ประเด็น
อเล็ก
ฮะ
18
Hope you don't mind the cold.
นะเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ
18 99
ไม่ก็ล็อกเล่นใช่ไหมเนี่ย
คือมันเนตเด้งมาแล้วแบบเต็มหน้ากูด้วยเว้ยแล้วประเด็นคือแม่งเอาโนว่าระยะไกลเข้าหัว ทางสัจธรรม
มา ฟาสูงฟาสูงฟาสูง เจอแฟดกูดิสัตว์
XM ระยะไกลทำหาได้บนบ้าน
บนบ้านบนบ้านบนบ้านระเบียงระเบียง
แฟตสูงแฟตสูง
อ่ะฮะ ด้านซ้าย
ครับ
เออมันต้องงี้เสสัตว์จบสักทีเถอะ
ไอสัตว์เดี๋ยวแม่งก็โนว่ามาเก็บ2คนอีกเหมือนเดิม เฮ้ยเหี้ยได้เก็บอะไรได้เก็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่นกว่า เออ
You don't have time to...
โอ้ finally
Nodding.
โอ้สกอร์เปิด
สักทีเถอะครับ สักทีเถอะนะ เฮ้ยเดี๋ยวแรงต่อไปกูว่าได้ดรอปแล้วโอ้ยต้องมานั่งลุ้นอีกแล้วเหรอไอ้สัส โคตรคูณเลยครับโคตรคูณ